ไอ้แก้ว แกว่างานบุญปีนี้มันจะปลอดภัยไหมวะ ทำไมข้ารู้สึกว่าปีนี้มันตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้วะ โอ้พี่ชน พี่อย่าคิดมากเกินไปหรือเปล่าพี่ อ้าวไอ้นี่ แกไม่เห็นเหรอวะว่าแต่ละปีที่นี่มักจะเกิดเรื่องอยู่บ่อยๆอะ ไม่นะข้าไม่เคยเห็นเลยว่ามันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เห็นแต่ชาวบ้านเขาซุบซิบนินทา ไอ้แก้ว เอ็งไม่เคยเห็นหรือไม่เคยฟังเรื่องเล่ามาบ้างหรือไงวะไอ้นี่ เรื่องอะไรอ่ะไม่บอกผมจะรู้ด้วยไหมเนี่ยฮัลโหลตื่นตื่นครับพี่ โอ้ไอ้นี่วอนซะแล้วมาเดี๋ยวข้าพูดให้เอ็งฟังระหว่างทางกลับบ้าน ขณะที่แก้วและชนนั้นเดินกลับบ้านพวกเขาทั้งสองก็ได้เจอกับพระรูปหนึ่งยืนถือบาตรอยู่ข้างถนนเมื่อพวกเขาได้เหลียวหันไปมองพระรูปนั้นท่านก็ได้เอ่ยพูดขึ้นมาว่า ใส่บาตรหน่อยโยม เมื่อแก้วและชนเห็นดังนั้นพวกเขาก็ได้เดินเข้าไปหาพระรูปนั้นในทันที เออหลวงพี่ครับหลวงพี่มาแต่วัดไหนล่ะครับเนี่ยทำไมถึงได้มายืนอยู่บริเวณนี้ เมื่อไอ้ชนนั้นได้ถามหลวงพี่ไปแต่ในขณะเดียวกันหลวงพี่ก็ตอบกลับมาว่า ทำบุญทำทานบ้างนะโยม ไอ้แก้วเริ่มเห็นท่าไม่ดีมันจึงสะกิดให้ไอ้ชนรุ่นพี่ของมันให้รีบทำบุญแล้วหนีไป พี่ชนพี่ชนรีบทำบุญแล้วไปเถอะผมรู้สึกกลัวๆยังไงไม่รู้อะตอนเนี้ยรีบไปกันเถอะนะนี่ก็มืดแล้วด้วยอะ เออเออเอ็งจะกลัวอะไรวะไอ้นี่ เมื่อชนและแก้วทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเขาจึงเดินทางกลับบ้านต่อไป และเมื่อพวกเขาเดินมาสักพักพวกเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามีคนเดินตามหลังมาจึงได้หันกลับไปดูแต่กลับพบว่าไม่มีใครเดินตามมาเลยพวกเขาคิดว่าตัวเองอาจจะกลัวและคิดหลอนไปเองจึงทำให้เกิดการจินตนาการไปหลากหลายรูปแบบเมื่อพวกเขาเห็นว่าไม่มีใครเดินตามหลังมาแล้วจึงค่อยๆหันหน้ากลับมา ทันทีที่พวกเขาหันกลับมาพวกเขาก็ต้องยืนตกตะลึงสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นก็คือ ทำบุญทำทานหน่อยโยม เสียงที่คุ้นเคยและเคยฟังเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานั้น ทำบุญทำทานหน่อยโยม เสียงของหลวงพี่คนนี้พูดไม่หยุดจนทำให้ไอ้แก้วเริ่มฉี่ราดกางเกงเพราะกลัวเป็นอย่างมากเพราะพวกเขานั้นเดินมาเพียงแค่สองคนไม่มีคนอื่นหรือใครตามมาด้วยแล้วพระรูปนี้ก็ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อไอ้แก้วเห็นดังนั้นจึงปล่อยให้ชนยืนอยู่คนเดียวไอ้ชนมันก็เริ่มมีอาการสั่นกลัวและฉี่ราดตามไอ้แก้วไม่แพ้กัน จากนั้นมันก็รีบวิ่งหนีไปในทันทีและทิ้งหลวงพี่คนนี้ไว้ที่กลางทางคนเดียว เช้าในวันต่อมา ไอ้แก้วเอ้ยตื่นตื่นอาบน้ำไปโรงเรียนได้แล้วเดี๋ยวมันจะสายเอานะ เสียงคุณตาเรียกไอ้แก้ว ครับตาผมตื่นแล้วครับ เสียงไอ้แก้วนั้นตอบกลับตาของเขาแก้วเป็นหลานคนเดียวของตาเอเพราะเขาโดนคุณพ่อและคุณแม่นั้นทิ้งไว้ให้คุณตาเลี้ยงที่บ้านส่วนคุณยายก็ได้เสียชีวิตไปเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน เมื่อไอ้แก้วได้แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไอ้แก้วก็ได้เดินออกมาจากห้องนอนของตัวเองโดยสภาพที่ทรุดโทรมผมฟูใต้ตาดำคล้ำเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าไอ้แก้วมันโดนผีหลอกมาอย่างแน่นอน ไอ้แก้วเมื่อคืนนี้เอ็งไปเจออะไรมาวะทำไมสภาพแกพังยับเยินได้ขนาดนี้กันละนั่นน่ะ ตาเอได้ถามไอ้แก้ว ก็เจอผีพระไงตาเมื่อคืนนี้นะข้ากับพี่ชนน่ะเดินกลับบ้านเจอพระรูปหนึ่งบอกให้พวกข้าใส่บาตรทำบุญพอพวกข้าใส่เสร็จก็เดินออกมามุ่งหน้ากลับบ้านแล้วตารู้ไหมว่าพวกข้าเจออะไรอ่ะ แกเจอผีพระตามก้นมาใช่ไหม ไม่ใช่เลยตาเป็นข้ากับพี่ชนหันหลังไปนะก็ไม่พบใครเลยสักคนน่ะ โธ่ไอ้แก้วข้าละรอฟังตั้งนานแกนี่น่ามันน่าโดนจักปาบสองปาบเข้าให้ โอ้ยโอ้ยตาฉันยังเล่าไม่จบ อ้าวข้าก็นึกว่าแกพูดจบแล้วเอาเอาเล่าต่อเล่าต่อแต่ว่าข้าเมื่อยแล้วอ่ะหาที่นั่งกันก่อนเถอะค่อยเล่าต่อ เมื่อไอ้แก้วและตาของเขาได้เดินมานั่งที่เก้าอี้แก้วก็ได้เล่าเรื่องต่อจากที่ค้างไว้ก่อนหน้านั้น ต่อนะจ๊ะตาพอพวกข้าหันหลังไปอ่ะก็ไม่พบใครเลยสักคนน่ะเลยไม่ได้สนใจอะไรแต่พอพวกข้าค่อยๆหันหน้ากลับมาจ้าเอ๋พระรูปนั้นน่ะยืนอยู่ตรงหน้าของพวกข้า พระท่านอาจจะเดินมาพร้อมกับแกก็ได้ ไม่ใช่จะตาจำที่ข้าพูดได้ไหมว่าพวกข้าทำบุญใส่บาตรอะไรนั่นเสร็จพวกข้าก็เดินออกมาจากที่นั่นพวกข้าเดินไม่ได้หยุดพักเลยนะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้อะที่พระรูปนั้นจะเดินมาถึงก่อนพวกข้า เออมันก็จริงของเองเอาเอาเดี๋ยวข้าจะไปหาสืบให้ก่อนแล้วกันเรื่องนี้เอ็งไปเรียนได้แล้วหวีผมดีๆหน่อย ได้จ้ะตาข้าไปแล้วนะบาย เมื่อแก้วเล่าเหตุการณ์ที่ตนเผชิญมาให้กับตาเอฟังจากนั้นมันก็วิ่งไปที่โรงเรียนในทันทีในสภาพที่เป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นไอ้แก้วมันก็วิ่งแบบนี้เป็นประจำเพราะมันชอบตื่นสายยิ่งบ้านใกล้โรงเรียนมากเท่าไหร่มันก็เอาแต่พูดว่าโรงเรียนอยู่ใกล้ๆตื่นตอนไหนก็ได้แล้วมันก็ชอบไปโรงเรียนสายทุกวัน จากนั้นตาเอก็ได้เดินมาที่บ้านของไอ้ชนเพราะทั้งสองเจอผีพระด้วยกันเลยจะเดินมาถามว่าพวกเขานั้นเจอจริงไหมหรือไอ้แก้วหลานรักของแกนั้นโกหกแกซึ่งแกไม่ค่อยจะเชื่อใจไอ้แก้วสักเท่าไหร่เพราะมันชอบพูดเล่นอยู่เสมอ ชนเอ้ยไอ้ชนอยู่บ้านไหม ว่าว่าไงจ๊ะตาเอมาอะไรตั้งแต่เช้าจังเลยอะ ข้ามีเรื่องอยากจะถามเองสักหน่อย อ๋อได้ได้จ้ะตามามามาเข้ามาคุยกันที่บ้านเลยข้างนอกอากาศมันร้อนเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปไอ้แก้วมันจะมาต่อว่าข้าได้นะ อ๋ออ๋อได้ได้ได้ ตาเอก็ได้เดินเข้าบ้านไอ้ชนไปเป็นที่เรียบร้อย ตาดื่มน้ำเย็นๆก่อนค่อยเล่าว่ามีเรื่องอะไรถึงได้มาหาข้าแต่เช้าขนาดนี้ ที่ข้ามาก็ไม่มีอะไรหรอกข้าเห็นไอ้แก้วมันเล่าให้ข้าฟังก่อนมันไปโรงเรียนว่ามันเห็นผีพระพร้อมกับเองมันเป็นเรื่องจริงไหมข้าเองก็กลัวว่ามันจะมาพูดล้อเล่นกับข้าข้าเลยมาถามเองให้แน่ใจเสียก่อน อ๋อก็นึกว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่แท้ก็เป็นเรื่องของเมื่อคืนนี้เอง พวกเองไปเจอกันที่ไหนล่ะ นู่นตรงทางโค้งตรงโน้นนะจ๊ะ เออเออเรื่องมันเป็นมายังไงไหนลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิเอาให้ละเอียดยิบเลยนะข้าจะได้ระวังตัวไม่ได้เดินไปทางนั้น คือคือเรื่องมันเป็นแบบนี้จ้ะตาเอตั้งใจฟังดีๆล่ะ เมื่อชนพูดจบตาเอก็เงียบไปสักพักแกก็ไม่พูดไม่จาอะไรจนเล่าจบแกก็เดินออกจากบ้านไอ้ชนไปในทันที ตาเอเดินตามถนนมาได้สักพักแกก็เริ่มนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสองสามปีก่อนที่เป็นวันของเมียตาเอนั้นเสียชีวิตเนื่องจากตกใจกลัวและช็อกไปและยายก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอีกเลยตาเอก็เลยนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนที่แกนั้นจะเดินเร็วขึ้นเพื่อมุ่งหน้าไปยังที่วัดและไปปรึกษาหารือกับหลวงพ่อ เมื่อตาเอมาถึงที่วัดป่าช้าที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านตาเอก็รีบมุ่งหน้าไปที่หลวงพ่อที่กำลังกวาดใบไม้อยู่ที่ลานวัดซึ่งแกเองก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปนมัสการหลวงพ่อในทันที ว่ายังไงล่ะตาเอทำไมถึงหน้าดำคล่ำเครียดมาแต่ไกล หลวงพ่อผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อคืนไอ้แก้วมันไปเจอผีมาขอรับ ไปเจอที่ไหนล่ะไปเจอได้ยังไง เมื่อคืนนี้ครับหลวงตามันกับไอ้ชนนั้นกำลังจะกลับบ้านก็ไปเจอกับผีพระอยู่กลางทางพอดี เออเรื่องนี้นะก็มีคนมาเล่าหลายคนแล้วนะ วันนี้ที่เจอบางคนก็บอกว่าเป็นผีไอ้แหวนบางคนก็บอกว่าเป็นผีจากที่อื่น ไอ้แหวนคนที่อยากแต่งงานกับอีวันใช่ไหมหลวงพ่อ เออก็น่าจะใช่เพราะอาตมาได้ยินข่าวมาว่าเมื่อสองหรือสามปีก่อนโยมแหวนกับโยมวันมีความรู้สึกดีๆต่อกันไม่นานทั้งสองก็ได้ตกหลุมรักและโยมแหวนก็ขอลาบวชก่อนที่จะแต่งงานกับโยมวันแต่โชคดีก็ไม่ได้เข้าข้างนัก เพราะพ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ค่อยชอบโยมแหวนจึงออกอุบายให้โยมแหวนนั้นออกบวช หลังจากนั้นได้ไม่นานก็ได้ข่าวว่าลูกกำนันของหมู่บ้านเราก็หลงรักโยมวันเข้าก็เลยใช้อุบายสารพัดเพื่อให้ได้โยมวันมาเป็นแม่ของลูกทางโยมพ่อโยมแม่ของนางก็ยินยอมเพราะพวกเขาก็ชอบลูกของโยมกำนันอยู่แล้ว แต่พอเรื่องนี้ถึงหูโยมแหวนเข้าก็เกิดเรื่องขึ้นโดยโยมแหวนบุกไปที่บ้านของโยมวัน หลังจากนั้นโยมแหวนก็กลับมาวัดตามปกติ เมื่อเวลาผ่านไปสองสามวันก็พบว่าโยมแหวนนั้นได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยโดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่มีใครรู้จนกระทั่งวันหนึ่งโยมแหวนได้กลับมาในสภาพที่ไม่น่าดูออกมาทำให้ชาวบ้านตกอกตกใจบางคนถึงกลับเสียชีวิตไปในทันที ที่แท้เรื่องทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้นี่เองแล้วทำไมผีไอ้แหวนยังไม่ไปผุดไปเกิดอีกล่ะครับหลวงพ่อ เอ้ยชีวิตของโยมแหวนนั้นน่าเศร้าพอตายไปก็พบว่าโดนสะกดวิญญาณไว้ไม่ให้ไปทำร้ายใครไม่ให้ไปผุดไปเกิดช่างน่าเวทนานัก เรามีทางไหนที่จะช่วยเขาได้หรือเปล่าครับหลวงพ่อพอจะช่วยได้ไหมขอรับ อาตมาเองก็ช่วยอะไรใครไม่ได้หรอกเพราะกรรมของเขาขึ้นอยู่กับว่าโยมจะปล่อยวางหรือเปล่า เมื่อหลวงพ่อพูดจบท่านก็ได้เดินออกไปอย่างหมดหวังที่ท่านจะช่วยได้ตาเอก็ได้เดินกลับมาที่บ้าน หลังจากเรื่องราวที่ไอ้แก้วและไอ้ชนนั้นได้เจอผีจากนั้นไม่นานก็ได้มีคนเจอเพิ่มมากขึ้นและในที่สุดวันที่คาถาอาคมนั้นเริ่มเสื่อมผีพระแหวนก็ได้มาปรากฏขึ้นที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านไอ้แก้วและบ้านที่อยู่หน้าของผีพระนั้นนั่นก็คือบ้านของวันที่เป็นอดีตคนรักของเขา เขายืนจ้องมองไปที่บ้านหลังนั้นอยู่สักพักก่อนที่จะหายไป พี่ขุนพี่ว่าเรื่องที่ชาวบ้านเจอผีไอ้แหวนนั่นเป็นความจริงไหม เอ็งอย่ามาปากเสียใส่ข้านะมันตายไปตั้งนานแล้วแถมยังถูกสะกดวิญญาณอีกมันจะออกมาโผล่อยู่แถวนี้ได้ยังไงกันวะ <laughs> เออใช่ป่านนี้คงเป็นผีที่ถูกกักขังบริเวณไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ะ เออวันนี้แกพูดดีเว้ยเอายกยกอย่าให้มันขาดตอนสิไอ้นี่ เมื่อพวกเขาพูดคุยกันไปมาอย่างสนุกสนานคนของไอ้ขุนก็ได้เหลียวมองไปข้างนอกปรากฏว่าเขาก็ได้เจอกับพระรูปหนึ่งที่กำลังยืนจ้องมาที่พวกเขาอยู่ พ่อพ่อพ่อพี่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 ขุนครับ นั่นพระใช่ใช่ไหมครับน่ะข้าข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม โอ้ยไอ้จ้อยแกจะปอดแหกไปไหนวะ ไม่ไม่ใช่พี่ตตรงนู้นน่ะ ไหนตรงไหนวะ เมื่อไอ้ขุนหันมามองก็พบว่าไม่มีใครยืนอยู่เขาจึงหันหน้ามาต่อว่าไอ้จ้อยในทันที นี่ไอ้จ้อยเอ็งกลัวจนขึ้นสมองเลอะเลือนหมดแล้วมั้งเอ็งอะ พี่จริงๆนะครับข้าเห็นจริงๆอะเมื่อกี้ เมื่อไอ้จ้อยหันไปก็พบว่าไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่นจริงๆ โยมแหวนปล่อยวางเสียเถิดถือว่าหลวงพ่อขอบิณฑบาตเถอะนะ ไม่ได้ พวกมันฆ่าคนตายจะให้พวกมันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไง แถมมันยังมาแย่งเมียของข้าไปอีกไอ้คนต่ำช้าพวกนี้ไม่สมควรมีความสุข อาตมาเข้าใจโยมนะแต่สักวันพวกเขาก็ต้องได้รับกรรมที่ก่อไว้อย่าสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลย ไม่ได้พวกมันต้องสมควรตาย เมื่อผีพระแหวนพูดจบเขาก็ได้หายไป ไอ้ขุนและลูกน้องของมันก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้ตัวเองกำลังจะเกิดภัยก็เอาแต่นั่งกินนั่งดื่มอยู่อย่างสนุกสนานจนกระทั่ง พี่ขุน คราวนี้ของจริงแล้วนะครับ เอ้ยเอ็งนี่จะหลอนอะไรนักหนาวะไหนมันอยู่ตรงไหนของเอ็งห้ามกระพริบตานะ หยุดยืนอยู่ตรงนั้นขอรับ เมื่อไอ้ขุนหันไปเขาก็ได้เจอกับผีพระแหวนจริงๆคราวนี้มันพูดอะไรไม่ออกตัวสั่นเกร็งไปหมดจากเมื่อกี้ที่ปากดีๆอยู่ก็กลายเป็นคนใบ้ขึ้นมาในทันที จู่ๆภาพก็มืดไปและมีเสียงเหมือนกับของหล่นลงพื้น เช้าวันต่อมาก็ได้มีคนได้พบศพของไอ้ขุนและลูกน้องนอนแขนหักขาหักคอขาดอยู่ที่หน้าบ้านของพวกเขาสภาพศพน่าสยดสยองเป็นอย่างมากผู้คนต่างก็พูดไปเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นฝีมือของผีไอ้แหวนเป็นแน่เพราะไอ้ขุนไปปลุกปล้ำนางวันจนได้ตกแต่งเป็นผัวเมียกันข่าวนี้ก็แพร่สารพัดออกไป และในขณะเดียวกัน โยมแหวนโยมเก่งมากหากโยมเชื่อฟังอาตมาแบบนี้อาตมาก็จะปลดปล่อยให้โยมไปเป็นอิสระและโยมก็จะได้ขึ้นสวรรค์เพราะโยมนั้นได้ช่วยคนไว้เยอะ ความจริงแล้วในวันนั้นวันที่หลวงพี่แหวนยังมีชีวิตอยู่เขาก็ได้เดินตามหลวงพ่อไปในป่าเพื่อจำศีลและวันนั้นก็เป็นวันที่คนของไอ้ขุนนั้นมาดักรอไว้อย่างเรียบร้อยแล้วคนที่ฆ่าหลวงพี่แหวนแท้จริงแล้วเป็นหลวงพ่อที่ออกอุบายเล่ห์เหลี่ยมคนที่กักขังวิญญาณก็เป็นฝีมือของหลวงพ่อเช่นกัน